สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโปรดเกล้าพระราชทานยศตำรวจเป็นกรณีพิเศษจำนวน ห้าสิบสี่ ราย วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานยศตำรวจเป็นกรณีพิเศษมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศตำรวจเป็นกรณีพิเศษได้แก่ข้าราชการตำรวจซึ่งทุพพลภาพหรือพิการจนไม่สามารถรับราชการต่อไปได้เนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการจำนวนสองรายดังนี้ หนึ่ง ร้อยตำรวจตรีประเสริฐนวรัตนารมณ์เป็นพันตำรวจตรีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าห้าแปด สอง ร้อยตำรวจโทเกียรติศักดิ์ปิยนาถเป็นร้อยตำรวจเอกตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคม สองห้าห้าเก้า ประกาศณวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีอีกฉบับเป็นประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานยศตำรวจเป็นกรณีพิเศษมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศตำรวจเป็นกรณีพิเศษให้แก่ข้าราชการตำรวจซึ่งเสียชีวิตเนื่องจากปฏิบัติหน้าที่ราชการจำนวน ห้าสิบสอง รายขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ